สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับครับวันนี้ครับต้อมพามารีวิวรถตักเข้าใหม่นะครับ ครับตัวนี้เป็น KOMATSU นะครับรุ่น 510 นะครับ รถตักยอดนิยมนะครับ หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ วันนี้มาใหม่อีกคันแล้วนะครับแบบหัวเก๋ง อันนี้เกียร์นะครับชุดเกียร์แห้งดี ก็รุ่นนี้นะครับอายุจะเยอะนิดนึงนะครับ ก็จะมีสนิมค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ KOMATSU 510นะครับแบบหัวเก๋งนะครับ หัวเก๋งตัวนี้ไม่มีแอร์นะครับเป็น ตัวนี้จะเป็นแอร์อุ่นนะครับแอร์ร้อน control คู่นะครับอีกตัวเหลือนะครับไม่ได้ใช้ ครับระบบเกียร์เดินหน้า3ถอยหลัง3นะครับ เครื่องเกียร์ดีระบบยกระบบไฮดรอลิกดีนะครับใช้งานได้เลย รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับมือ2สภาพดีนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับไซส์มุ้งกี่ก็อยู่ประมาณ1คิวครึ่งนะครับโดยประมาณ นะครับขนาดยางก็ 16.9 24แหละครับ มากับเครื่องยนต์4สูบนะครับ KOMATSU 4สูบนะครับ นี่สภาพเลี่ยมดีนะครับเครื่องเลี่ยมดี ตำหนิตามตัวก็จะมีสนิมบ้างนะครับรถนำเข้านะครับรถมือ2ใช้แล้ว นะครับก็ธรรมดานะครับรถใช้แล้วมี ตำหนิบ้างนะครับ ก็เน้นเครื่องเกียร์ก็ดีนะครับใช้งานได้เลย ดูเครื่องอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเครื่อง KOMATSU นะครับ เครื่องสวยดีนะครับ4สูบนะครับเครื่อง4สูบ ก็ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับตัวนี้ เลี้ยวง่ายนะครับเป็น power เป็น ไฮดรอลิกนะครับ ระบบไฮดรอลิกเลี้ยวนะครับ ก็จะเลี้ยวค่อนข้างง่ายครับ ตัวนี้ตักใส่10ล้อได้นะครับผม นี่สภาพก็แห้งดีนะครับ สวยตามอายุนะครับ นี่ครับบุ้งกีนะครับก็ประมาณเกือบคิวครึ่งแล้วครับเนี่ยประมาณคิวครึ่งนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดหารถตักนะครับ510นะครับมาแล้วนะครับรุ่นพิมพ์นิยมเลยนะครับ ก็สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทรเบอร์ด้านล่าง2เบอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ